สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซเบเช่นเดิมนะครับ อยู่ที่บริษัท Isuzu นครหลวงสาขาธัญบุรีคลอง10อีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้เซเบมีรถสวยๆ ข้างหลังคันนี้มารีวิวให้ลูกค้าอีกแล้วนะครับ พร้อมส่งมอบในวันพรุ่งนี้กับคุณทวีศักดิ์นะครับ จะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมได้เลยครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับที่เซลเบียกำลังพามา รีวิวนะครับก็จะเป็นรุ่น Cab 4 Highlander 1.9 เกรด L นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 865,000 ครับ คันนี้จะเป็นตัว Euro 4 เรายังมีรถอยู่นะครับสำหรับท่านใดลูกค้ากำลังมองหาตัว Euro 4 เกรด L อยู่ครับก็ยังมีรถพร้อมส่งมอบเราอยู่นะครับ ทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ สำหรับคันนี้นะครับเป็นของลูกค้าคุณทวีศักดิ์นะครับ ลีลาหอมเนาะส่งมอบในวันพรุ่งนี้กับเซลเบียนะครับคันนี้ลูกค้า อยากได้ล้อจัดทรงนะครับ หรือว่าเรียกว่าทรงยีราฟแคะ เซเบียจัดให้ครับคันนี้ สำหรับตัว ยกสูงครับก็ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้มาให้แล้วนะครับ กระจังหน้าลวดลายใหม่นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ สำหรับตัวนี้นะครับจริงๆจะเป็นล้อ จากโรงงาน 17 นิ้ว แต่ว่าตัวนี้มีการเปลี่ยนรองเท้าแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นล้อ TE ก้านยกสีเทากันแบบนี้ครับ หยอดแดงนะครับ เป็นแม็ก 18 นิ้วนะครับ โหลดหน้า 2 นะครับ หลัง 4 เดี๋ยวข้างหลังจัดแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาชมนะครับ สำหรับตัวดีไซน์ของตัวเกรดสูงครับ ก็จะมีตัวสัญลักษณ์โลโก้ Highlander มาให้แล้ว มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็น LED นะครับ คันนี้เราติดฟิล์มเซรามิกให้บานหน้า 60 รอบคัน 60 นะครับ ติดคิ้วกันสาดให้ครบเลยนะครับ พร้อมใช้งาน เดี๋ยวจะล้างพร้อมส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับขัดเคลือบอีกรอบหนึ่งลูกค้าเลิก9โมง9นาทีครับสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวพาชมด้านหลังกันบ้างแล้วกันครับสำหรับตัวเกรดคันนี้ว่ายีราฟแคะมันเป็นยังไงนะครับ ยีราฟแคะก็คือการย้ายแหนบข้างบนนะครับลงข้างล่างเพื่อให้มันเตี้ยนะครับ แล้วก็มีการกดหน้า 2 นิ้วหลัง 4 นิ้วนะครับ สเปคก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็ สวยงามครับตัวนี้ล้อไม่ล้นเนาะ อยากได้ล้อแม็กลายไหนอะไรไงทักมาคุยกับเซลเบียได้เลยนะครับเซลเบียยินดีให้คำปรึกษาเลยจะเป็นตัวสูงตัวเตี้ยอยากแต่งแบบไหนอะไรยังไงก็ทักมาคุยกันครับ ตัวนี้เราแถมตัวกระบะ liner ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีแถมตัวระบบล็อกฝาท้ายให้นะครับ กันไฟท้ายหายกันโจรกรรมได้นะครับ ติดตั้งให้จาก โชว์รูมเลยไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะครับ ไฟหลังเป็น LED มาให้นะเป็นตัวใหม่มีกันชนท้ายมานะครับ สำหรับคันนี้ เดี๋ยวพาชมด้านล่างกันบ้างครับ การย้ายแหนบเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาชมก่อน การย้ายแหนบก็คือปกติครับตัวแหนบเนี่ยเราจะอยู่ด้านบนด้านแหนบเหนือเพลาเนี่ยครับเราย้ายจากข้างบนลงข้างล่างก็จะเป็นสเปคแบบนี้นะครับเผื่อลูกค้าท่านไหนที่บอกอุ้ยมันคืออะไรยังไงย้ายแหนบนะครับ ก็คือเรียกว่าสเปคยีราฟแคะนะครับ จะเป็นประมาณนี้เนาะ สำหรับตัวยกสูงครับจะมีด้วยกัน 4 สีเลยนะครับ ถ้าลูกค้าชอบสีไหนอะไรไงทักมาคุยกันนะครับ ก็คือมีสีนี้สีเทาแลมโบนะครับ สีบรอนซ์เงินโบฮีเมียนนะครับ แล้วก็สีดำแล้วก็สีขาวมุก มี 4 สีเลยทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็เกรด L เกรด Z ZP เกรด M เรามีให้ทั้งหมด 4 เกรดด้วยกันนะครับ ชอบแบบไหนออปชันแบบไหนเรามีให้ตามความต้องการลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ มาตามคำเรียกร้องแล้วนะครับสำหรับตัวกระบะ HEV นะครับเรามาพร้อมจองแล้ววันนี้นะครับ ส่งมอบได้เดือนหน้าวันที่ 20 เป็นต้นไปนะครับ เปิดรับจองแล้วลูกค้าท่านใดสนใจ รถประหยัดพลังงานนะครับ ใช้น้ำมันด้วย แล้วก็ใช้ไฟฟ้าด้วยก็ทักมาสอบถามกับเซลเบียร์ได้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจครับก็ฝากเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้นิดนึงแล้วกันครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 089 897 9862 นะครับ คันนี้บอกโปรโมชั่นก่อนละกัน ใช้เงินดาวน์เพียง 55,000 บาทนะครับ ก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะครับ ผ่อนสบายๆเพียงหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับสำหรับพนักงานประจำครับก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทครับ สำหรับครอบครัวที่มีใช้รถอีซูซุครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายสามารถเชื่อมโยงสิทธิ์ได้เนี่ยรับส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทครับ สำหรับครอบครัวเป็น ผู้ผลิตชิ้นส่วนนะครับรับส่วนลดเพิ่มอีก 30,000 บาทนะครับก็คือคุ้มมากเนาะ ถ้าลูกค้ามีแบบไหนสามารถใช้เชื่อมโยงสิทธิ์ได้หมดเลยนะครับเป็นตัว on top นะครับทั้งตัวกระบะอีซูซุเอง แล้วก็ ผู้ผลิตชิ้นส่วนแล้วก็ สุขยกตระกูลนะครับ สามารถทักมาสอบถามกันได้ โปรโมชั่นคันนี้ย้ำนะครับ ออกรถเพียง 55,000 บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้ว ถ้าลูกค้ามีครอบครัวอีซูซุด้วยเป็นพนักงานประจำด้วยใช้เงินดาวน์เพียง 35,000 บาทนะครับล้อแม็กสามารถเลือกลายได้ชอบลายไหนอะไรยังไงทักมาคุยกันครับซีเบียยินดีครับปรึกษา ก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงแล้วกันครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปกดติดตามเพจเบียร์ได้นะครับ พิมพ์ภาษาไทยคำว่า Isuzu คลอง 10 ปทุมธานีเซลเบียร์ครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้เซลเบียร์มีรถสวยๆมารีวิวให้ทุกวันเลยแคมเปญโปรโมชั่นนะครับเข้าไปกดติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่องทางต่อมาจะเป็นช่องทาง YouTube ครับลูกค้าเผื่อจะเข้ามาชมรีวิวรถของเซลเบียนะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษใน YouTube ว่า Isuzu Sale Beer ครับก็สามารถเข้าไปกดกระดิ่งกด Subscribe หรือว่าอยากให้เซลเบียทำรุ่นไหนอะไรยังไงทักมาคุยกันครับเดี๋ยวเซลเบียจะมา ตอบทุกคอมเมนต์ที่ลูกค้าตอบเลยนะครับ ช่องทาง TikTok ครับเผื่ออยากดูรถสวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะเอง MU-X เองนะครับเซเบียมีรถสวยๆมารีวิวให้ทุกวันเลยไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะเองหรือว่า MU-X ครับก็พิมพ์ภาษาไทยคำว่า Isuzu Sale Beer จัดให้ครับก็สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้นะครับก็มีรถสวยๆมา อัปเดตให้ทุกวันนะครับสามารถเข้าไปกดติดตามได้ หรือว่าอยากให้เซเบียทำรุ่นไหนอะไรไงคอมเมนต์กันมาคุยกันครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน สำหรับช่องทางสุดท้ายครับช่องทาง Google นะครับเผื่อโทรสอบถามรายละเอียดรถใหม่หรือว่าเข้าสู่บริการซื้ออะไรนะครับก็พิมพ์ใน Google ได้เลยครับอีซูซุคลอง10ธัญบุรีปทุมธานีครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับทุกช่องทางที่เซเบียทำนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับอยากได้รถรุ่นไหนหรือว่าไม่เข้าใจติดประวัติออกรถได้ไหมลองทักมาคุยกันก่อนนะครับ เซเบียมีทางออกให้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็พามาชมรถรุ่นนี้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะคลิปหน้า EP หน้าเนี่ยเซเบียจะพามาทำรุ่นไหนอะไรยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ